สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายนปี หกหก วันนี้ก็จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้คอตำลาว ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยว ชมธรรมชาติสวยๆที่เมืองกาญเหมือนเดิมนะครับเนาะให้ชม ธรรมชาติบ้านเรานะครับสวยๆงามๆต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัว สวยงามมากนะครับเนาะที่เมืองกาญสุดยอดมาก หลังปีใหม่ไปอีกแน่นอนนะครับ หลังปีใหม่ สวยมากชอบมาก ใครมีเวลาก็ไปหาเที่ยวนะครับเนาะที่เมืองกาญ เพชรบุรีเมืองกาญประมาณนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับ ก็วันนี้เราแนวทางลาวพัฒนานะครับหลังจากลงคลิปฮานอยไปแล้ว สรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักของรัฐบาลให้แล้วนะครับเนาะ ก็สำหรับคอตำลาวนะครับ ก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ วันนี้เป็นแนวทางของบ่าวสารคามแล้วก็พี่ชายใจดีเหมือนเดิมนะครับเนาะบ่าวสารคามพี่ชายใจดีก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะเมื่อวันจันทร์วันจันทร์ที่ผ่านมา เลขหกตัวนะครับ เก้าหกห้าห้าศูนย์แปด เก้าหกห้าห้าศูนย์แปดนะครับ เลขหกตัว สองตัวล่างก็คือห้าห้านะครับ สองตัวบนก็คือศูนย์แปด สามตัวบนก็ห้าศูนย์แปดนะครับ สองตัวล่างบางพื้นที่ก็เอาเก้าหกนะครับเนาะอย่างที่เคยพูดประจำบางที่ก็เอาห้าห้านะครับ ส่วนทางบ่าวสารคามเอาห้าห้านะครับเนาะไม่ได้เอาเก้าหก ก็สองตัวล่างห้าห้ากับศูนย์แปด ดูของบ่าวสารคามก่อนนะครับเนาะห้าห้าไม่มีนะครับ ไม่มีเลยห้าห้าศูนย์แปดก็ไม่มีนะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ เข้าแต่เลขเด่น เด่นวิ่งสี่วิ่งเด่นสี่เด่นห้านะครับแล้วเข้าแต่ห้าตัวเดียว ก็มาของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้มาก็ ห้าห้าก็ไม่มีนะครับ ศูนย์แปดก็ไม่มี มีเข้าแต่เลขเด่นนะครับเนาะเข้าแต่เลขเด่น เด่นศูนย์นะครับเนาะเด่นหนึ่งเด่นศูนย์เข้าเด่นศูนย์ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็ไม่เข้า ก็วันนี้ว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ว่ากันใหม่ ก็ย้ำให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เริ่มต้นที่ของบ่าวสารคามก่อนนะครับเนาะบ่าวสารคามก่อน ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าใครจดไม่ทันนะครับ ก็กดหยุดคลิปแล้วจดได้เลยนะครับสำหรับคนที่สะดวกสะดวกจดนะครับเนาะ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวสะดวกสบายนะครับ บางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่อยากรู้กับลูกกับหลานจดแคปไม่เป็นนะครับเนาะสะดวกจด ก็กดหยุดคลิปนะครับ ผมขึ้นโพยให้ก็เทคนิคนะครับเนาะ ก็มาที่บ่าวสารคามก่อนวันนี้เด่นสองเด่นสามนะครับ จับคู่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ แปดคู่ ก็แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ สองหก สองเจ็ด สามเจ็ดนะครับ สองหก สองเจ็ด สามเจ็ดเป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดมีหนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม หก สี่ สาม เจ็ดนะครับสี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม หกนะครับ สี่ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางบ่าวสารคามสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ลาวพัฒนาก็รอบสองทุ่มนะครับเนาะสองทุ่มหรือสองทุ่มสิบห้าประมาณนี้ครับเนาะก็จบที่สองทุ่มครึ่งนะครับ ลาวพัฒนาก็มีหลายอย่างครับเนาะหลายรอบ ลาวโน่นลาวนี่เยอะแยะนะครับเนาะไม่ต่างไม่ต่างจากฮานอยนะครับเยอะเหมือนกัน ก็เราสรุปไปที่รอบรอบ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะโดยประมาณ <coughs> ก็มาที่ของพี่ชายใจดีนะครับก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ พี่ชายใจดีแยกบนแยกล่างให้ชัดเจนนะครับ พี่ชายใจดีให้วิ่งบนนะครับบนวิ่งเก้าวิ่งแปดนะครับ จับคู่ให้สี่ชุด เก้าหนึ่ง เก้าหก หนึ่งแปด หกแปดนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าหก หนึ่งแปด หกแปด สี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง หนึ่งแปดนี่สี่ชุดนี้ครับเนาะ ก็แยกบนแยกล่างให้ชัดเจนนะครับพี่ชายใจดี ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีล้วนสามชุด ก็มีเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็สามเก้าหกนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็สามเก้าหก สามชุด ก็ล่างนะครับล่าง วิ่งศูนย์วิ่งเจ็ด วิ่งศูนย์วิ่งเจ็ดนะครับล่าง จับคู่นะครับก็มีให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ มีศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เก้าเจ็ด เจ็ดแปด ทวนอีกครั้งนะครับ ล่างวิ่งศูนย์วิ่งเจ็ด จับคู่สี่คู่นะครับเนาะมีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดแปดสี่ชุดสี่คู่นะครับ ก็สี่คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ ศูนย์เจ็ด ถ้าศูนย์มานะครับมันก็เป็นศูนย์เจ็ด แต่ก็เก้าเจ็ดนะครับเน้นในสองคู่นี้ล่างนะครับเนาะอย่ามาล่าง ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะพุธที่ยี่สิบเก้าแล้ว รออีกสองวันนะครับศึกใหญ่ศึกเงินแสนจะมาก็ วันนี้จัดศึกเล็กไปก่อนดูซิจะเป็นยังไง บางคนก็รอลุ้นนะครับเนาะว่าวันนี้ <coughs> ลาวพัฒนาจะออกตัวไหน จะไปแทงรัฐบาลไทยนะครับเนาะบางคนก็มีบางคนจ้องอยู่เหมือนกัน เพราะมันเคยมีนะครับรัฐบาลไทยเรา กับลาวพัฒนา ออกลาวพัฒนาปุ๊บเหมือนงวดก่อน ที่ออกหนึ่งสี่นะครับเนาะของลาวพัฒนา ก็มาออกรัฐบาลไทยหนึ่งสี่ประมาณนี้ แต่ก็ไม่บ่อยนะครับแต่ก็มีเห็นอยู่เรื่อยๆ บางทีออกไทยเสร็จ ก็ไปออกลาวพัฒนานะครับเนาะทำอยู่ไล่ๆกันจังหวะไล่ๆกันนะครับเนาะก็มีหลายคนพอจับจุดได้นะครับก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ ทางของบ่าวสารคามแล้วก็ พี่ชายใจดีนะครับ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับถ้าชอบชอบของบ่าวสารคามก็จัดไปชอบของพี่ชายใจดีก็จัดเลยนะครับเนาะ สองตัวเลือกนะครับต่างช่วยกันคิดช่วยกันทำ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะชอบคนไหนจัดคนนั้นเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน แก้ตัวใหม่นะครับเนาะคลิปนี้จะเป็นไงหรือจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ